สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม MiNETInG Channel นะครับ ก็วันนี้มาทำคลิป คิว แอนด์ เอ กันนะครับ ซึ่งเป็น part ที่สองนะครับ โอเค ซึ่งที่ทำคลิปนี้ออกมาเพราะว่าฉลอง สามสิบ sub วู้ฮู้โอเค เราจะมาคัดคำถามจากนี้นะครับ มา เราเริ่มคลิปกันได้เลยชื่ออะไร ชื่อกันครับผม ผมชื่อกันเป็นเจ้าของช่อง MiNETInGCHz นะครับ ทำไมเปลี่ยนชื่อจาก MiNETInG Channel ให้กลายเป็น MiNETInGCHz เพราะว่า MiNETInG Channel เนี่ย มันดูแบบว่าธรรมดาเกินไปไง ถูกไหม แล้วก็จะทำคลิปแบบว่าภาคการ์ตูน ตอนแรกผมจะทำแบบว่าภาคการ์ตูนเป็นส่วนใหญ่ไง แต่ว่าผมอะลงคลิปเล่นเกมไปอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วผมตั้งชื่อไฟล์ไว้ในคอมว่า zip game นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ zip game ก็เลยเอามาต่อท้ายชื่อช่อง ชื่อช่องว่า MiNETInG Channel Zip Game หรือชื่อย่อๆว่า MiNETInGCHz ครับผม นะสวัสดีครับ สวัสดีครับ อายุเท่าไหร่ เอ่อ อายุผมก็น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนนะครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากใครในการทำ YouTube ก็น่าจะเป็น เอ่อพี่โบ๊ทนะครับผมแตงจากช่อง Thanks for Watching นะครับ ที่ผมเล่นเกม Friday Night Funkin' ไม่ใช่หรอกไปดูช่องพี่เขามานะครับ อ่า แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็จะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแบบว่าภาคการ์ตูนก็พี่เติร์ด บอท ที เอช นะครับ ก็จะแบบว่าภาคการ์ตูนสติ๊กแมนนะครับ ได้แรงบันดาลใจมาทำนะครับ นะ พี่สูงและน้ำหนักเท่าไหร่ซึ่งผมเป็นผู้ชายที่แบบตัวเล็กๆนะครับ ผมก็จะสูง หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็ แล้วก็ยังอยู่ในวัยเรียนนั่นแหละ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ว่าทำไมถึงส่วนสูง หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ส่วนน้ำหนักเนี่ย โอ้ย สี่สิบ <laughs> น้ำหนัก สี่สิบซะแล้ว โอ้ เมื่อวานยัง สามสิบเก้า อยู่เลย โอเค ช่าง ช่างเรื่องน้ำหนักไปแล้วกันปะ ข้อต่อไปกันเลยนะครับ ทำไมพี่ถึงต้องใส่แมส มันเป็น character ครับผม แล้วก็ช่วงนี้โควิดก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยดีนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็คำถามที่ถามกันมาเยอะที่สุดนะครับ นั่นก็คือ เปิดหน้าหน่อย เปิดหน้าอีกแล้วเหรอ โอเคได้ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแล้ว โอเคมา สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ นี่ไงเปิดหน้าแล้ว พี่ชอบกินเมนูอะไรมาก ผมเคยตอบไป part ที่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาตอบ part นี้ด้วยแล้วกัน ผมชอบแซลมอนซาซิมินะครับ พี่เล่นรูบิกหน่อยครับ อ๋อได้เลยนะครับ เดี๋ยวเล่นให้ดูเลย เนี่ยครับ เล่นแล้วครับ มีแฟนหรือยัง ถ้ามีแล้ว แฟนชื่อว่าอะไร ทำไมพี่ผมยาวจังครับ ตอนนี้ไม่ยาวแล้วนะฮะ ผมตัดแล้ว กาแฟใส่นมกับกาแฟไม่ใส่นม พี่จะเลือกอะไร กาแฟใส่นมครับ ในเวลาว่างๆ พี่จะทำอะไร เล่นเกม จบคลิปหรือยัง อ๋อ ถ้าพูดถึงเรื่องจบคลิปอะเหรอ โอ๊ย ผมไม่ทำแบบนั้นหรอก ก็เนี่ย ไอคลิปที่แล้วอะ มีคนถามมาว่าจบคลิปหรือยัง แล้วผมก็ตัดจบใช่ไหม ซึ่งผม ซึ่งใน part นี้ผมจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอน ใครจะไปทำอย่างนั้นกันเล่า